การนำเสนอนวัตกรรมทางการบริหารการศึกษา โรงเรียนมัธยมวัดกลางโกสุม อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม องค์ประกอบที่ 1 ด้านความสำคัญของรูปแบบ 1. ความเป็นมาและสภาพปัญหา โรงเรียนมัธยมวัดกลางโกสุม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีปัญหาของเรื่องคุณภาพผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ยไม่ถึงร้อยละ 50% แสดงให้เห็นว่านักเรียนมีปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. แนวทางการแก้ไขปัญหาและการพัฒนา การสร้างหรือพัฒนาสื่อการสอนที่สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งชุดการสอนเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่มีความสมบูรณ์แบบในตัวเอง สามารถนำไปใช้ประกอบในการจัดการเรียนรู้ได้ดี กิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีความเป็นระบบ สามารถนำเอาเทคนิคหรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้มาประยุกต์ใช้ร่วมกับทฤษฎี เป็นสิ่งที่สำคัญจะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ในส่วนของเนื้อหาของบทเรียนได้ โรงเรียนมัธยมวัดกลางโกสุม จึงสร้างนวัตกรรม MWK Model รูปแบบการพัฒนาของโรงเรียนมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารมาประยุกต์ใช้ในการกำหนดเป้าหมายคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมัธยมวัดกลางโกสุม ใช้เทคนิคกระบวนการวงจรคุณภาพเดมมิง PDCA และทฤษฎีการบริหารเชิงระบบ มาพัฒนารูปแบบนวัตกรรม พร้อมกับพัฒนาองค์กร PDCA หรือ Deming Cycle คือวงจรการบริหารคุณภาพ ประกอบด้วย P คือ ขั้นตอนการวางแผน เพื่อเลือกปัญหา ตั้งเป้าหมาย การแก้ปัญหา และวางแผนแก้ปัญหา D คือ ขั้นตอนการดำเนินการแก้ไขปัญหาตามแนวทางที่วางไว้ C คือ ขั้นตอนการตรวจสอบและเปรียบเทียบผล A คือ การกำหนดเป็นมาตรฐานและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น 3. ประโยชน์ ความสำคัญ โรงเรียนจึงได้จัดทำรูปแบบการสอนเพื่อประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้ผู้เรียนมีผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต แต่ละวิชาผ่านเกณฑ์เพิ่มยิ่งขึ้น จึงได้จัดทำรูปแบบการสอนของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ TFE องค์ประกอบที่ 2 ด้านกระบวนการการพัฒนารูปแบบ 1. วัตถุประสงค์และเป้าหมายการพัฒนาได้แก่ เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารสู่ความเป็นเลิศ และเพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารไปปรับใช้ในระดับฝ่ายบริหารและกลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. หลักการทฤษฎี แนวคิดในการพัฒนา จากวัตถุประสงค์และเป้าหมายการพัฒนา ทางโรงเรียนจึงได้ประชุมและวางแผนในการสังเคราะห์หลักการที่จะนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหา และได้มีการระบุหลักการ แนวคิด ทฤษฎีที่มีความเป็นไปได้ในการพัฒนารูปแบบ แนวทาง ให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 3. การออกแบบแนวทางการพัฒนา โรงเรียนได้จัดทำรูปแบบการสอนของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ 5 กลุ่มสาระดังต่อไปนี้ 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 2. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 4. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 5. กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ใช้รูปแบบการสอน BMN Model 6 ขั้น ในขั้นที่ 1 เป็นขั้นเตรียมความพร้อม ขั้นที่ 2 ตรวจสอบความรู้เดิม ขั้นที่ 3 ผสานความรู้ใหม่ ขั้นที่ 4 ฝึกปฏิบัติโดยกระบวนการกลุ่ม ขั้นที่ 5 สะท้อนผล และขั้นที่ 6 เสริมทักษะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ใช้รูปแบบการสอนคือ 5E 1R E ที่ 1 คือสร้างความมั่นใจ E ที่ 2 สำรวจและค้นหา E ที่ 3 อธิบายและลงข้อสรุป E ที่ 4 ขยายความรู้ E ที่ 5 ประเมิน และ R คือ สะท้อนผล กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ใช้รูปแบบการสอน 6 ขั้น ในขั้นที่ 1 คือ ทบทวนความรู้เดิม ขั้นที่ 2 สร้างความรู้ใหม่ ขั้นที่ 3 ฝึกทักษะ ขั้นที่ 4 ประเมินผล ขั้นที่ 5 สะท้อนผล และขั้นที่ 6 สรุปผล กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ใช้รูปแบบการสอนแบบบูรณาการของเมอร์ด็อก มี 7 สเต็ป ในสเต็ปที่ 1 คือขั้นการถามนำก่อนการอ่าน สเต็ปที่ 2 ขั้นการทำความเข้าใจในคำศัพท์ สเต็ปที่ 3 ขั้นการออกเสียงเนื้อเรื่อง สเต็ปที่ 4 ขั้นการทำความเข้าใจในเนื้อเรื่อง สเต็ปที่ 5 ขั้นการถ่ายโอนข้อมูล สเต็ปที่ 6 ขั้นการทำแบบฝึกหัดต่อชิ้นส่วน ประโยค และเรียงโครงสร้าง และสเต็ปที่ 7 คือ การประเมินผลและการแก้ไข กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ใช้รูปแบบการสอนแบบ 3D D ที่ 1 คือ เตรียมพร้อมดี 2. สอนดี และ 3. วัดผลดี 4. การมีส่วนร่วมในการพัฒนา กลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 5 กลุ่มสาระ ได้ร่วมกันประชุมวางแผน รูปแบบการจัดการเรียนรู้ และวิทยากรจากโรงเรียนสารคามพิทยาคม เข้าร่วมช่วยวางแผนในการวางรูปแบบการจัดการเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ 5. การนำไปใช้ โรงเรียนได้จัดทำคู่มือ แนวทางการดำเนินงาน ตามนวัตกรรมที่ชัดเจน มีการชี้แจงทำความเข้าใจ ร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่นำนวัตกรรมไปใช้ มีการนิเทศติดตามให้ความช่วยเหลือระหว่างการนำนวัตกรรมไปใช้ 6. การประเมินและการปรับปรุง เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินคุณภาพ โดยใช้บันทึกหลังแผน และใช้การประเมินเป็นรายบุคคลและรายกลุ่ม ที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ ทำการประเมินที่มีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง หลังจากใช้นวัตกรรม มีการประเมินความพึงพอใจต่อนวัตกรรมการศึกษา มีการสรุปผลการประเมินนวัตกรรมการศึกษา และนำไปสู่การนำผลการประเมินไปใช้และพัฒนาต่อ องค์ประกอบที่ 3 ด้านผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานตามรูปแบบ 1. ข้อมูลสารสนเทศสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำสารสนเทศของโรงเรียน และจัดทำรูปแบบของรายงานการประเมินผลของสถานศึกษา และนำไปสู่การเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ 2. การดำเนินงานการบริหารจัดการของสถานศึกษา โรงเรียนได้แบ่งฝ่ายการบริหารออกเป็น 4 ฝ่าย โดยแต่ละฝ่ายได้รับผิดชอบแผนงานและโครงการตลอดจนการดำเนินงานตามที่วางแผนให้เรียบร้อย และผู้คณะบริหารได้นิเทศติดตามผลการดำเนินงาน 3. การมีเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 1. บุคลากรในสถานศึกษาร่วมกันวางแผน 2. ผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการวางแผน 4. การยอมรับที่มีต่อสถานศึกษา คณะผู้บริหารโรงเรียนได้สนับสนุนการมีส่วนร่วมของผู้เรียนในทุกกิจกรรม ที่จะเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมมากที่สุด และชุมชนได้ให้การสนับสนุนในกิจกรรมของผู้เรียนเป็นอย่างดี และเต็มความสามารถของผู้เรียน ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน 1. การออกแบบการจัดการเรียนรู้ จากผลการทดสอบระดับชาติ โรงเรียนได้วิเคราะห์ปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ 5 กลุ่มสาระ ได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตลอดจนการจัดการทำแผนการสอน ให้ตรงกับมาตรฐานที่วางไว้ 2. กิจกรรมการเรียนรู้ เกิดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีส่วนร่วม มีการเลือกใช้สื่อประกอบการจัดกิจกรรม มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และมีการปรับปรุง 3. การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ คณะครูได้ร่วมกันวางแผนและสร้างสื่อนวัตกรรมการสอนขึ้นมา ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ครูได้พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา และได้นำสื่อนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาในการจัดการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมมากที่สุด 4. การวัดและการประเมินผล การวัดและการประเมินผลตามนวัตกรรมที่ใช้ จากการบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ และแบบประเมินผู้เรียนที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 1. ผู้เรียนมีคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต แต่ละวิชาผ่านเกณฑ์เพิ่มขึ้น ผลการทดสอบในภาพรวม 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา 2562 ประจำปีการศึกษา 2563
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนารีมณีโชติหัวหน้ากลุ่มสาระคณิตศาสตร์โรงเรียนมัธยมวัดกลางโกสุมค่ะ
ครับก็ อยากจะสอบถามคุณครูนารีมณีโชคตัวแทนกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ว่าในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ของเราอะครับมีการนำรูปแบบการเรียนการสอนแบบไหนเข้ามาใช้ครับ
ค่ะ ในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ของเรานะคะ เราจะนำนวัตกรรมรูปแบบ BMN Model ค่ะ คือเรามีโอกาสได้ไปอบรมร่วมกันค่ะ กับ 3 โรงเรียนนี้ B ย่อมาจากโรงเรียนบุรพาค่ะ M ก็คือมัธยมวัดกลางโกสุม แล้วก็ N คือโรงเรียนหนองม่วงค่ะ เราก็ ร่วมด้วยช่วยกันระดมความคิดและก็สร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมา ซึ่งนวัตกรรมนี้จะมี 6 ขั้นตอนค่ะ ขั้นที่ 1 ก็คือขั้นเตรียมความพร้อมค่ะ ขั้นที่ 2 ตรวจสอบความรู้เดิมค่ะ ขั้นที่ 3 ผสานความรู้ใหม่ ขั้นที่ 4 ฝึกปฏิบัติ โดยกระบวนการกลุ่ม และขั้นที่ 5 ขั้นสะท้อนผล และขั้นที่ 6 ก็คือขั้นเสริมทักษะ โดยการฝึกย้ำซ้ำทวนค่ะ
ครับแล้วก็หลังจากที่คุณครูได้นำรูปแบบของ BMN 6 ขั้นตอนมาใช้อะครับในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ของเราอยากจะสอบถามไปถึงผลนะครับว่ามีการบรรลุผลหรือว่าประสบความสำเร็จในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอน มากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้นำกระบวนการทาง BMN เนี่ยมาใช้นะคะ ประทับใจมากที่สุด ผลที่เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือขั้นที่ 4 ค่ะ คือกระบวนการกลุ่มค่ะ ปฏิบัติจริง นักเรียนทุกคนเขาก็จะทำงานกลุ่มของเขาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็ มานำเสนอค่ะ คือเขาสะท้อนผลโดยการเขาออกมานำเสนอให้เพื่อนๆทั้งห้องได้รับทราบ ได้มีความรู้ร่วมกันค่ะ มีการถามตอบกันสนุกสนานค่ะ ภายในห้องค่ะ
ครับแล้วคำถามสุดท้ายครับอยากจะถามคุณครูอีกว่า จะทำอย่างไรให้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน BMN ของเราเนี่ยครับมี ความ พัฒนาหรือว่าดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ เราก็จะพัฒนานวัตกรรมนี้โดยกระบวนการกลุ่มค่ะ คือเราก็จะเปลี่ยนกลุ่มโดย สับสมาชิกนะคะสับเปลี่ยนสมาชิกให้ทุกคนได้ มีความสามัคคีกันด้วย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสิ่งที่เขาได้รับทราบมา แล้วก็ทุกคนก็ให้มีส่วนร่วมโดยให้เขาสะท้อนผลโดยให้เขา ได้ออกมาพูดกันทุกคนในลักษณะของกลุ่มค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณคุณครูนารีมณีโชคครับกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ที่ ให้ข้อมูลในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ